โอเคครับก็สวัสดีน้องๆอีกครั้งนะฮะวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกสคริปต์แบบ Blox Fruits นั่นเองนะครับก็เป็นสคริปต์ที่ตึงด้วยนะฮะบอกว่าฟาร์มแล้วก็ลื่นจัดๆก็ได้นะฮะวันนี้เดี๋ยวพี่ก็จะมาแจกเลยนะฮะค่ายนี้นั่นเองนะครับไม่รู้ว่ามันอัปเดตหรือเปล่า แต่ว่าค่อนข้างตึงนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะมานี่เลย มันอาจจะเป็นค่ายเก่านะฮะแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้นั่นเองนะครับไป ผมจะสุ่มผลก่อนค่อยไปรีวิวสคริปต์ขอให้ผมได้ผลดีๆเพื่อมาแจกคนดูขอร้องคลิปนี้ผมต้อง เป็นมงคลไหนวะผลอะไรอะ ฮะ ผลอะไรอะ เฮ้ยผลบากี้ เอามาทำไมอะครับพี่อ่ะเจ็บก็ได้นะโอ้เรียบร้อยฮะอดได้เลยครับ PVP <laughs> มึงบ้าไหมเพื่อน PVP บ้าเลยกูจะแจก auto farm มาวันนี้เดี๋ยวเราจะมานี่เลยนะฮะเรามาใช้ฟังก์ชันนี้เลย ไปทุกคนเหมือนค่ายนี้จะโดนปิดไปเลี้ยวหรือเปล่านะผมน่าจะใช่แหละแต่ว่าการฟาร์มมันโคตรตึงเลย โอเคแล้วเราจะมาใช้เคียวนั่นเองใช่เคียวนะเราก็เลือกเป็นเคียว แล้วเราก็เลือกมาเปิดเป็น auto farm level ตรงนี้ไปโอ้โหขอข้างไว้เลยอะ ว้าวไวมาก โอเคไว้เจอกันก่อนสุดท้ายนะฮะน้องๆไปตัดคลิปไปอีกรอบหนึ่ง teleport เข้าประตูไป ใช่ผมมีประตูอยู่นี่ไงปึ๊บ ฮะ เมื่อกี้ผม key ผมหมด 24 ชั่วโมงเด้งออกจากเกมเลยนะฮะผมเลยต้องมาหาแก้ key ใหม่แล้วก็เข้ามาอัดคลิปใหม่อีกรอบนึงมาเดี๋ยวเรา run สคริปต์กันเลยนะฮะ ไปผมจะใช้เป็นดาบโอเด้งคู่นั่นเองนะฮะ ก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าพี่ครับสอน จากสคริปต์ทำดาบโอเด้งคู่หน่อยอันนี้ผมไม่มีรหัสนะฮะไม่มีรหัสที่ให้ ทำคลิปแบบตัวอย่างให้ดูเนาะ ก็ผมไม่มีรหัสนั่นเองนะฮะใครที่ ใจดีนะฮะก็ให้รหัสพี่มาหน่อยก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะทำคลิปทำดาบโอเด้งคู่ให้ด้วยนะฮะ แต่ว่าผมไม่มีรหัสเนาะเพราะว่าผมมีรหัสโอเด้งคู่ไปแล้วเนาะ มันก็เลยแบบใช่ โอเคขึ้นแล้ว มาเดี๋ยวพี่จะมาใช้ auto farm ในค่ายนี้ดูนะฮะตึงมากเลยนะ auto farm ค่ายนี้ ผมบอกเลยว่าฟาร์มรื่นมากนะฮะโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาใช้ auto farm เช่นผมจะเลือกเป็นอาวุธก่อนนะฮะเป็นโอเด้งคู่นะฮะหลังจากนั้นเราก็มาเปิด auto farm level ตรงนี้เลยปึ๊บเรา quest เรามาดูกันนะฮะว่าตึงหรือเปล่า นี่โอ้โห ตึงนะฮะฟาร์มไวมาก โอเค เขาข้างได้เลย นี่โอ้โหโอ้ยแหลกแหลกแหลก คุณไม่สามารถต่อสู้กับทีมอื่นได้ในขณะนี้ ว้าว ประมาณนี้นะฮะ auto farm เห็นไหม เขาข้างไวเลย แล้วก็มีคนแย่งกันด้วย ปึ๊บปึ๊บ นี่เลยนะฮะ เอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่ฮะค่ายนี้ ดูนี่สิ ว้าว Amazing มากเลย ผมว่าเลเวล 1ก็น่าจะใช้ได้นะ ไม่ lag ด้วยนะครับ หรืออาจจะเป็นที่ตัวรันมันเลยไม่ lag นะฮะ มันอาจจะเกี่ยวข้องนะฮะ มอน bug อย่างนั้นเลย ไม่นะ ค่ายนี้ไม่น่า bug <laughs> ไม่จริง <laughs> ไม่จริงใช่ไหม โอเค เหลือตัวเดียว ผมอยากใช้ดาบเรนโกคูฟาร์มอ่ะ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ฟังก์ชันอื่นมีอะไรบ้างนะ ดูก่อน นี่ มี up stat นั่นเอง แล้วตรงนี้เป็นอะไรอ่ะเฮ้ย ซื้อผลหรือเปล่า เราไม่แน่ใจ Key player Key player เหมือนช่วงนี้จะกลางๆนะ อันนี้มีลง dungeon นะฮะ โอเค แล้วฟังก์ชันต่อไปอ่ะ teleport นะฮะ แล้วอันนี้เป็น shop หรือเปล่า นะ น่าจะใช่นะฮะ น่าจะเป็น shop ซะส่วนใหญ่ แล้วตรงนี้จะเป็นดูชื่อ player อุ้ย โอ้ไวเกิน มีผลเสือมาฆ่าผมด้วย เดี๋ยวนะ นาย เราฟาร์มอยู่ดีๆนายจะมาฆ่าเรานะไม่ได้นะ แหม จะฆ่ากันอย่างเดียวเลย ประมาณนี้ฮะ ไปฆ่าได้ฆ่าไป <laughs> เป็นอะไรมากวะเนี่ยไม่ได้ฆ่าเนี่ย <laughs> นายจะเป็นอะไรมากวะเนี่ย โอเค เรามาเกาะใหม่เลย ไม่ใช่เกาะใหม่ ประมาณนี้ฮะ auto farm ของค่ายนี้เนาะ ก็น้องๆก็สามารถมาเล่นกันได้นะฮะ โอเค ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าละกัน อาจจะรีวิวสั้นๆหน่อยนะ มันสามารถดูกล่องได้ใช่ไหม โอเคครับ ก็บ๊ายบายฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บายฮะ